พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกเจ็ดวันข้างหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day จะมารายงานพยากรณ์อากาศอีกเจ็ดวันข้างหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าสภาพอากาศแต่ละภาคมีฝนมากน้อยแค่ไหนนะคะและพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรของแต่ละภาคด้วยค่ะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กด รีบกดเลยนะคะเดี๋ยวจะพลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆของนุ้ยค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมรับฟังค่ะ ลักษณะอากาศในอีกเจ็ดวันข้างหน้านะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากด้านตะวันตกและด้านบนของภาคนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ สิงหาคมนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง ประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมนะคะ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมนะคะ ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ในระยะนี้ควรระมัดระวังไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตร เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คำเตือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคม ภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ภาคเหนือนะคะ ควรฟื้นฟูแปลงปลูกและแหล่งน้ำค่ะ และสิ่งที่ควรระวังก็คือโรคพืชจากเชื้อรานะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ระวังหอยเชอรี่ที่ลอยมากับน้ำค่ะ และไม่ควรให้สัตว์อยู่ที่ชื้นแฉะค่ะ ภาคกลางนะคะ ควรเตรียมอุปกรณ์สูบน้ำให้พร้อมนะคะ และควรยกพื้นคอกสัตว์ให้สูงขึ้น ภาคตะวันออกควรทำทางระบายน้ำออกจากแปลงปลูกค่ะ และระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ ภาคใต้นะคะ ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและไม่ควรกองเปลือก และผลไม้เน่าไว้ในสวนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าแล้วนะคะ นุ้ยขอจบพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ